Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับทีเด็ดเฮียซันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาให้ทีเด็ดฟุตบอลนะครับสองคู่นะครับวันนี้เป็นวันที่สิบห้านะครับเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็ก่อนที่จะไปวิเคราะห์กันนะครับก็ขอฝากไว้หน่อยนะครับใครที่ ยังหาที่ลงไม่ได้นะครับหรืออยากจะร่วมสนุกที่เดียวกันนะครับก็ลองแอดไลน์มาได้นะครับที่ ไอ เก้าเก้า เอ็ม เอส นะครับ การเงินมั่นคงนะฝากถอนโอนเร็วนะครับ ก็มาเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับ คู่แรกนะครับก็จะเป็นฮังการีนะครับเจอกับโปรตุเกสนะครับ ก็ล่าสุดเลยนะครับก็เป็นโปรตุเกสนะครับชนะฮังการีไป หนึ่งศูนย์ นะครับ แต่เป็นในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็ผ่านมาหลายปีนะครับมาดูฟอร์มล่าสุดนะครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับฮังการีนะครับชนะสามนะครับเสมอสองนะครับ ล่าสุดเลยก็ไปเสมอไอร์แลนด์มานะครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับและไปชนะไซปรัสนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ และที่เสมออีกทีนึงก็ไปเสมอกับโปแลนด์นะครับ สามสาม นะครับ ฟอร์มในบ้านก็ชนะสองนะครับเสมอสาม ฟอร์มก็จะประมาณนี้นะฮังการีนะครับ และมาดูของโปรตุเกสนะครับชนะสามนะครับเสมอสองนะครับฟอร์มห้านัดล่าสุด ฟอร์มไปเยือนก็ชนะสองเสมอสามนะครับล่าสุดเลยก็ชนะอิสราเอลนะครับ สี่ศูนย์ เสมอสเปนนะครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็ที่เสมอก็เสมอเซอร์เบีย สองสอง นะครับ ผังนักเตะนะครับก็ฮังการีนะครับวันนี้จะใช้ห้าอ่า สามห้าสองนะครับแล้วก็โปรตุเกสนะ สี่สองสามหนึ่ง นะครับ นักเตะที่ลงเล่นก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับกองหน้าของฮังการีก็จะเป็นวาก้านะครับแล้วก็อาดัมโซลอยนะครับ และส่วนของโปรตุเกสนะครับก็จะเป็นโรนัลโดนะครับยืนหน้าเลยนะครับและ อ่าสามตัวหลังก็จะเป็นซินวานะครับบูโน่แล้วก็โซต้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ราคาเปิดนะครับเปิดมา อ่าเปิดมาครึ่งควบลูกนะครับ เปิดมาให้โปรตุเกสต่อครึ่งควบลูกนะครับหรือว่าหนึ่งลูกก็น่าจะเปิดนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็น่าจะเปิดนะครับเปิดหนึ่งลูกมาราคาของค่าน้ำโปรตุเกสก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ และฮังการีนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับก็ฟอร์มนะครับไม่ต่างกันมากนะครับ โปรตุเกสอาจจะดูเหนือกว่านิดหน่อยนะครับแต่ฮังการีก็เป็นรองไม่มากนะครับ สำหรับคู่นี้นะก็ขอเลือกเชียร์ไปที่โปรตุเกสแล้วกันนะครับต่อไป อ่าครึ่งควบลูกพอนะครับ ต่อไปครึ่งควบลูกพอนะครับหรือจะต่อหนึ่งลูกก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแต่ผมต่อครึ่งควบลูกนะครับ คู่แรกนะครับโปรตุเกสนะครับมาคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองก็จะเป็นเยอรมนีนะครับเจอกับฝรั่งเศสนะครับ ล่าสุดเลยที่เจอกันมาในปี สองพันสิบแปด นะครับก็เป็นฝรั่งเศสนะครับชนะไป สองหนึ่ง นะครับ และในปี สองพันสิบแปด นะครับอ่าต่างกันเดือนหนึ่งครับก็เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ก็ผ่านมาหลายปีนะครับ สามสี่ ปีนะครับมาดูฟอร์มล่าสุดนะครับ ฟอร์มห้านัดล่าสุดฝรั่งเศสนะครับก็ชนะสี่นะครับเสมอหนึ่งนะครับ และฟอร์มในบ้านก็ชนะสามนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับที่แพ้ก็แพ้ฟินแลนด์ไปนะครับ สองศูนย์ ล่าสุดเลยนะครับก็ชนะบัลแกเรียนะครับ สามศูนย์ ชนะเวลส์ สามศูนย์ นะครับ อ่าฟอร์มของฝรั่งเศสนะครับมาดูของ เยอรมันกันบ้างนะครับเยอรมนีนะครับห้านัดล่าสุดก็ ชนะสามนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ และฟอร์มไปเยือนก็ห้านัดล่าสุดนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเหมือนกันนะครับ คู่คู่นี้ก็ไม่ไม่ฟอร์มไม่ต่างกันนะครับ ฟอร์มไม่ต่างกันนะมาดูผังนักเตะนะครับ ผังนักเตะที่คาดไว้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่มันฮังการีนี่หว่าแป๊บนึงนะครับอันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ลองดูกันนะครับ แล้วราคานะครับเปิดมาให้ ให้ฝรั่งเศสต่อนะครับ ต่ออ่าครึ่งลูกนะครับหรือเสมอควบครึ่งนะครับ ก็จะมีราคาเสมอกับราคาเสมอควบครึ่งนะครับขออภัยนะครับครึ่งลูกไม่มีนะครับ ก็เปิดมาตอนนี้น้ำถ้าราคาเสมอนะครับน้ำอ่าฝรั่งเศสกำลังขึ้นนะครับ แต่เยอรมนีกำลังลงนะครับก็แนวโน้มนะครับทาง เขาคงคาดว่าเยอรมนีอาจจะชนะนะครับวันนี้นะครับคู่นี้นะครับ แต่สำหรับผมนะผมชอบไปที่ฝรั่งเศสนะครับขอ ต่อไปที่ฝรั่งเศสเสมอควบครึ่งแล้วกันนะครับ คู่แรกนะครับอ่าน้ำอาจจะได้อ่าน้ำอาจจะเต็มก็ได้นะครับฝรั่งเศสนะครับตอน เริ่มเตะนะครับก็ขอเชียร์ไปที่อ่าฝรั่งเศสแล้วกันนะครับคู่ที่สองนะครับ ก็สรุปนะครับสองคู่วันนี้นะครับก็คู่แรกนะครับก็ได้ให้โปรตุเกสนะครับ และคู่ที่สองก็ฝรั่งเศสนะครับก็สำหรับสองคู่วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าพูดติดๆขัดๆนะครับอ่านผิดอ่านถูก ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ